สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับกับ EURO สองพันยี่สิบสี่ focus นะครับผมก็นัดชิงชนะเลิศแล้วครับ ระหว่างสเปนกับอังกฤษนะครับผมที่โอลิมเปียสตาดิโอน หรือว่าโอลิมปิกสเตเดียมนะครับกรุงเบอร์ลินนะครับสนามของ สโมสรฟุตบอลแฮร์ธ่าเบอร์ลิน นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั่นเองนะครับหญิงชรานะครับ บ้านของหญิงชรานั่นเองนะครับนี่ครับโรดรีนี่ครับลามินยามาลนี่ครับดีแคลนไรซ์นะครับแล้วก็บุกโยซาก้านะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม นะ Final Day สเปนกับอังกฤษใครจะได้ ถ้วยนี้นะครับผม คืนนี้มา รอลุ้นกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามนะครับคือวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นการคาดการณ์นะครับยังไม่รู้ว่าได้ลงกันจริงๆหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มจากทางฝั่งของกระทิงดุสเปนก่อนเลยนะครับผม มีอ่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับ คุณซือขรัวเท่าอายุหกไปในวัยหกสิบสามนะครับหกสิบสามปีแล้วนะครับ ก็มีอูไนซิมอนนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะครับโกจากแอตเลติกบินเบานะครับแล้วก็ดานี่คาบาคาวนะครับจากเรอัลมาดริด โรบินเลอร์นอกมองนะครับแล้วก็อเมริกลาป็อก นะครับมาร์คคูคูเรยานะครับโรดรีนะครับแล้วก็ฟาเบนรุยส์นะครับ คูคูเรยาเชลซีเอ่อโรดี้ อ่าแมนซิตี้ใช่ไหมฟาเบนรุยเบสเช ลามินยามาลบาซ่านะครับลามินยามาลนะครับแล้วก็ดานี่โอโมนะครับจากอาร์เบไลป์ซิกแล้วก็นิโก้วิลเลียนนะครับจากแอตเลติกบินเบานะครับแล้วก็อาวาโรโมราต้าครับ สโมสรปัจจุบันครับแอตเลติโกมาดริดอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดแล้วก็ยูเวนตุสนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับ ไม่ใช่ทีมเยือน <laughs> ทีมเยือนอะไรล่ะชินชินชินไม่ใช่ทีมเยือนนะเล่นสนามกลางนะเล่นที่เยอรมันนะครับผมอังกฤษนะครับมาผมสาม สี่ สอง หนึ่งมีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูนะครับจากเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มาร์คกูเอฮีนะครับผมแล้วก็ มาร์คเกฮีแล้วก็อ่าจอห์นสโตนนะครับผมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะได้เจอกับโรดี้ <laughs> แมนซิตี้เหมือนกัน นะครับโอ้โหสโมสรเดียวกันเองเจอกันเองนะครับวันนี้นะครับ จอห์นสโตนนะครับผมแล้วก็ไคลวอลเกอร์แมนซิตี้ก็เจอโรดี้เช่นเดียวกันนะครับแมนซิตี้เหมือนกัน ใช่ครับ แล้วฝั่งของอ่า ทางนี้เป็นคีแรนทิปเปียนะครับผม แอตเลติโกมาดริดใช่ไหมเจอกับอัลวาโรโมราต้าก็แอตมาดริดเหมือนกันนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ <coughs> แล้วก็เคยอยู่ไงแล้วตอนนี้ย้ายมาแล้วไงไม่อยู่นิวคาสเซิลแล้วไงไม่รู้ตอนนั้นอยู่ด้วยกันหรือเปล่า นะครับอาจจะทันหรือไม่ทันที่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอยู่เคยอยู่มีแอตมาดริดอยู่ด้วยในนั้น แล้วก็ดีแคลนไรท์นะครับอาร์เซนอลนะครับถ้าอยู่เวสต์แฮมมาก่อนนะมีใครอยู่อาร์เซนอลไหม ทางฝั่งสเปนโอ้ไม่มี แต่ถ้าไปเกิดส่งโคพาเมอร์มาเนี่ยจะเจอมาคูคูเรย่าแน่นอนอะเชลซีด้วยกัน นะครับแล้วก็ มีคอบบี้ไมนูนะครับจากแมนยูนะครับแล้วก็บุกโยซาก้าจากอาร์เซนอลเหมือนดีแคไลท์เลยนะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับจากเรอัลมาดริดได้เจอกับดานี่คาบาคาว <laughs> เรอัลมาดริดเหมือนกัน นะครับโอ้โห ใช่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  แล้วก็ฟิลโฟเดนแมนซิตี้แมนซิตี้ก็เจอกับโรดี้แกโอ้โหรู้จักกันดี แหมหน้าคุ้นๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็แฮร์รี่เคนครับหน้าเป้านะครับของไบเยิร์นมิวนิกดีเด็กสเปอร์นะครับ ก็จะคุ้นกับเดนิเอลโมเพราะเดโมเดนิเอลโมไลป์ซิกใช่ใช่อยู่ในบุนเดสเหมือนกัน นะครับผมโหคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับสเปนกับอังกฤษนะครับแต่ส่วนใหญ่สื่อมวลชนไทยหรือแฟนบอลชาวไทยหลายๆคนนี่ให้ความสนใจนะคิดว่าอังกฤษมีโอกาส จะไม่แพ้ในเวลาเล่นพิสิทธิ์เป็นแชมป์ด้วยนะครับผม ซึ่งคนที่บอกว่าสเปนเป็นแชมป์ก็มี แต่เหมือนกับจะโผล่มา เอ่อพูดออกมามีคนที่พูดเนี่ยน้อยกว่าทางฝั่งอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนใหญ่ส่วนใหญ่คนจะเอาใจช่วยทางอังกฤษเยอะ นะครับสเปนก็ไม่น้อยถึงก็มีคนจะช่วยเอาใจช่วยเยอะเหมือนกัน นะครับเพราะไม่ได้ก็ไม่ได้แชมป์เมเจอร์มันเออเมเจอร์รายการเมเจอร์เนี่ยมานาน นะครับ แปลว่าลุ้นกันครับค่ำคืนวันนี้ นะครับผมคือไม่ได้ลงไม่ได้จริงๆแค่คนเดียวคือคือเปดรี้นะครับส่วนเอ่อโมราต้าหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับทันเวลาพอดีนะครับเปดรี้ลงไม่ได้คนเดียวนะครับ ไปโดนโทนี่โค้ด วันนั้นครับเรียบร้อยเลยครับ นี่แถมเพิ่มเติมให้นิดนึงแล้วกันนะโคปาอเมริกานะชิงชนะเลิศยิงยิงที่สามจบไปแล้วนะครับชิงที่สามชิงไปแล้วครับก็คืออุรุกวัยกับแคนาดาปรากฏว่าอุรุกวัยได้ที่สามแคนาดาได้ที่สี่นะครับเสมอกันในเวลาปกติ สองสอง ลงจุดโทษอ่าอุรุกวัยชนะแคนาดาไป สี่สาม นะครับคือยิงสี่คนไม่พลาดเลยแคนาดายิงห้าคนพลาดไปสองเลยนะครับ อาร์เจนตินากับโคลอมเบีย อันนี้แถมให้นะ จริงๆไม่ใช่ยูโรนะแต่แถมให้เพราะว่าเห็นเตะต่อเนื่องกันคือยูโรเตะก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ครับสิบห้ากรกฎาคมเป็นคิวของอาร์เจนกับโคลอมเบียทันที นะครับก็ยังไม่มี post เอ่อ possible line up มานะ แต่ก็คาดว่าจะเป็นตามนี้แหละทางฝั่งของอาร์เจนตินามีเอมิเลียโนมาร์ติเนสเป็นโกนะครับ และมีกอนซาโลมอนเทียลคริสเตียนโรเมโรนะครับของสเปอร์นะแล้วก็ อ่าลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็นิโคลัสตายาฟิโก้นะครับ อังเคลดิมาเรียโรดิโกเดอปอลนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสของเชลซีแล้วก็อเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็ คูเลียนอาวาเลสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับผมโค้ชเป็นลิโอเนลสคาโลนีส่วนทางฝั่งของโคลอมเบียนะครับผมมีคามิโลวากัสนะครับเป็นโกนะครับแล้วก็มีซานติอาโกอาริอัส อ่าดาวินสันดาวินสันซานเชสนะครับ เหมือนคริสเตียนโรเมโรสเปอร์เหมือนกันเมื่อก่อนอยู่สเปอร์ตอนนี้น่าจะย้ายทีมแล้วแหละแต่ว่ามีสเปอร์มาเกี่ยวข้องทั้งคู่นะครับ แล้วก็คาร์ลอสคูเอสตานะครับโยอันมาโมจิก้า มาเตอุสอูริเบ้แล้วก็เจฟเฟอร์สันเลอมานะครับแล้วก็จอห์นอาริอัสฮาเมสโรดิเกสนะครับโหพระเอกของโคลอมเบียเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่า นอกจากจะหล่อแล้วเนี่ยแล้วยังเหมือนแบบดูจะเก่งด้วยนะครับของทางโคลอมเบีย พอจะมาต่อกรกับทางอาร์เจนตินาได้อย่างสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ แล้วก็จอห์นโคโดบา นะครับผมมีเนสเตอร์โลเรนโซเป็นโค้ชนะครับ คู่นี้ผมไม่แน่ใจว่าอาร์เจนตินาจะชนะใน เก้าสิบ นาทีได้ไหม แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์ครับ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของ EURO สองพันยี่สิบสี่ focus แถมโคปาอเมริกาให้ด้วยนะครับผม ไม่มีรายการไหนแถมให้ผมแถมให้ก็ได้นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับกับ อี พี หน้าครับ อี พี สุดท้ายของ EURO สองพันยี่สิบสี่ focus อี พี ที่ ยี่สิบสี่พอดี <laughs> นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสามขอลาไปก่อน โชคดีครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ